การันตี body เลยครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ ตัวรถสวยงามสมบูรณ์มาก คุณภาพของภายในบอยให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สวัสดีครับ ผมเซลบอยครับ วันนี้อดใจไม่ได้เลยที่จะพาเจ้า Camry คันนี้มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น TOYOTA CAMRY ปี สองพันสิบเอ็ด จด สองพันสิบสอง นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ G ไมล์โคตรน้อยบอกไว้เลยว่าไมล์น้อยมากนะครับ รถสภาพการใช้งานน้อยมากจริงๆสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจคันนี้นะนี่ครับ คิว อาร์ Code บอยนะครับ คิว อาร์ Code บอยอยู่ตรงนี้นะครับ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็แอดไลน์หาบอยครับ เดี๋ยวเอารายละเอียดข้อมูลรูปภาพนะครับ เดี๋ยวส่งให้ท่านผู้ชมแบบส่วนตัวเลยครับ ได้เห็นก่อนใครกับเซลบอยเลยครับ มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของเจ้า TOYOTA CAMRY คันนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรให้กันมาบ้าง เรื่องด้วยของคลาสเขาอะเป็นคลาสของรถที่เป็นระดับรถผู้นำนะง่ายๆเลยว่าว่าผู้บริหารใช้ แต่ราคาเนี่ยจับต้องได้นะครับ พนักงานทั่วไปก็ซื้อได้แล้วตอนนี้สำหรับคันนี้ครับ ไฟหน้าครับ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาครับ ครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับ กระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียมครับ เป็นคิ้วโครเมียมนะครับ กระจังหน้าโครเมียม แล้วก็ด้านล่างครับ จะได้ไฟตัดหมอกมาครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยตัดกรอบด้วยคิ้วโครเมียมครับ สำหรับรายละเอียดของตัวของเขาเนี่ยอยู่ในโฉมปี สองพันสิบ นะครับ สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง ตัวนี้ถ้าเป็นโฉมเลย สิบสอง ไปแล้วก็จะเปลี่ยนโฉมไปอีกโฉมนึงละ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดล้อแม็กและยางกันครับมา ยางตัวนี้เป็นยางขนาด สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ครับ เป็นแม็กอลลอยโรงงานนะครับ ขอบ สิบหก แต่ยางเป็นยางปี สองพันสิบห้า ใครดูคลิปบอยคันนี้นะ เดี๋ยวดูแลเรื่องยางให้นะครับ เดี๋ยวหายางสวยๆใส่ให้ครับครับสี่ สี่เส้นเลยหายางสวยๆใส่ให้ ตัวรถครับเป็นสีบอลทองครับ ในเล่มจะลงเป็นสีน้ำตาลครับ มาดูด้านข้างกันครับ กระจกมองข้างครับ ปรับและพับไฟฟ้าครับ มาด้วยไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้ว ประตูครับ ประตูมือจับเป็นโครเมียมครับ แล้วก็จะเป็นเส้นคิ้วโครเมียมครับ คิ้วโครเมียมนะทั้งบนและล่างนะ แต่ตัวนี้ติดตัวกันศาสตร์มานะครับ กันศาสตร์มีให้มาทั้งหมดทั้งสี่มุมนะครับ มาไหนๆก็มาดูประตูกันแล้วมาดูโครงสร้างกันบ้างมา นี่ แน่นๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยๆเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามมากนะครับ ของเดิมสวยงามทุกอย่าง สวยงามจริงๆ มาดูประตูด้านหลังของด้านขวากันบ้าง เดี๋ยวขอใส่ยางดีๆก่อน body สวยนะ ตะเข็บสวยด้วยเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ขอใส่ให้มันดีๆก่อน อ่ะ นะครับ ประตูด้านหลังครับมา นี่ครับ ดูตะเข็บเม็ดอาร์คกันบ้าง เห็นไหมครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมสวยงามมาก รถคันนี้สดจริงๆใคร ใครได้คันนี้ไปนะถือว่าโชคดีมากใครช้าถือว่าพลาดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะประตูด้านหลังก็เช่นกันครับมือเปิดประตูครับกับตัวโครเมียมเนี่ยเป็นเป็นตัวโครเมียมครับมือเปิดเป็นโครเมียมแล้วก็เป็นคิ้วโครเมียมครับ ด้านหลังครับมาตามมาชมกันเรื่อยๆด้านหลังครับให้ไฟเบรกมาสามดวงครับดวงที่หนึ่งดวงที่สองและดวงที่สามครับตรงนี้ครับนี่นะครับ ส่วนด้านท้ายเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นโลโก้ของรุ่นครับ Camry แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ G ครับได้คิ้วโครเมียมตรงกลางกระโปรงท้ายรถมาครับ Parking Sensor ได้มาครับเนี่ย Parking Sensor ได้มาสองจุดครับมา สองจุด Parking Sensor แล้วก็ได้ไฟทับทิมมาครับ กันชนพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสีเดียวกับตัวรถครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างครับมา เปิดท้ายจากกุญแจก็ได้ ครับ อ่ะเปิดท้ายจากกุญแจมา นี่ครับดูโครงสร้างหลักของตัวบอดี้ด้านในกันบ้างครับอันนี้คือพื้นที่เก็บสัมภาระนะ ถือว่ากว้างนะครับและก็ ช่องเก็บยางอะไหล่ อ่านี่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 เดี๋ยวถอดก่อน นี่ครับ อ่านี่ครับ เห็นไหมครับซุ้มยางอะไหล่สวยงามมากสมบูรณ์มากดูในข้างในเขาดิ ไม่มีคราบไม่มีอะไรเลยอ่ะ รถสวยมากลูกค้าเดิมนี่ใช้งานแล้วก็รักษาได้ดีมากเลยนะครับนะถือว่าสวยงามครับคันนี้ ขอปิดให้เรียบร้อยก่อน ส่วนตัวฝากระโปรงท้ายครับมาดูกันครับมา นี่ ขอบคิ้วฝากระโปรงเนี่ยเดิมทุกอย่างเลยเนี่ย รถไม่มีตำหนิเลย ครับเดี๋ยวมาดูซอกในกันตรงนี้มั้งมากันมั้งครับ ดูน็อตมั้ง นี่ครับ น็อตมีการแกะเก็บงานมานะครับมีการเก็บงานสีมานะครับแต่ว่าฝากระโปรงในเดิมนะครับก็จะมีเคลียร์พวกสีครับนะทำไมถึงต้องแกะอ่าทำไมถึงต้องแกะปุ๊บเรามาดูร่องตรงนี้ครับมา เห็นไหมครับว่าร่องตรงนี้เป็นสีเดิมหมดเลยไม่เคยมีละอองสีไม่เคยมีการสาดสีเขาเลยแกะชิ้นนี้เพื่อเก็บงานสีครับเพราะว่าจะไม่ให้สีมาตัวมาโดนตัวบอดี้รถเลยมาดูด้านซ้ายของตัวรถกันครับมา นี่ครับ ตัวกันสาดก็ได้มาทั้งสี่บานเช่นเดียวกันแล้วก็นี่มือจับเหมือนกันเป็นโครเมียมครับ และโครงสร้างนะครับ เห็นไหมครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามมาก ก็จะมีเคลียร์งานสีตรงฝากระโปรงท้ายนะเดี๋ยวก็ดูดูแต่ละจุดกันไปเรื่อยๆเลยแต่ตัวบอดี้สวยมากนะครับตัวบอดี้สวยมากจริง ประตูหน้าครับด้านซ้ายมา นี่ครับมา ดูตัวตะเข็บเม็ดอาร์คกัน ยังแน่นๆอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมครับ สวยงามมากตะเข็บเม็ดอาร์ค การันตีบอดี้เลยครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับตัวรถสวยงามสมบูรณ์มาก มามาดูเพจตัวรถกันนะครับมา นี่ อันนี้คือเพจของตัวรถครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็นโมเดลรถยนต์ครับอันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับและอันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ ถือว่าสวยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรง หน้าห้องเครื่องกันบ้างว่าจะสวยงามขนาดไหนและ น่าใช้งานขนาดไหนดูที่ว่ารถวิ่งน้อยๆเนี่ยเลขไมล์เดี๋ยวค่อยไปดูกันภายในรถนะรถวิ่งน้อยๆเนี่ยสภาพหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงไปชมกันครับไป อ่ะครับเรามาชมหน้าห้องเครื่องกันครับมา นี่ครับ อ่ะ โช้คฝากระโปรงเสื่อมเดี๋ยวเปลี่ยนอ่ะเรามาดูเลยกันครับ ตัวน็อตมีแกะน็อตมาแกะน็อตมาเพื่อเคสีแต่ว่าตัวแก้มเห็นไหมครับดูตัวแก้มตรงนี้อ่ะกล้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยไป เข้าไปดูตัวแก้มเนี่ยชัดไหม อ่ะชัดแล้วนะตัวแก้มไม่เคยแกะเลยครับเห็นไหมครับน็อตแก้มไม่เคยแกะคานหน้าเดิม คานหน้าเดิมครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคานหน้าเดิมหมดเลยทุกตัว เนี่ย แล้วก็น็อตเช่นเดียวกันน็อตแก้มฝั่งนี้มั่ง น็อตไม่เคยแกะครับแต่ว่ามีแกะฝากระโปรง แกะฝากระโปรงปุ๊บเรามาดูตัวฝากระโปรงกันว่าเอ้ยแกะฝากระโปรงแล้วฝาเดิมหรือเปล่าทำไมถึงแกะฝากระโปรงเปลี่ยนฝาหรือเปล่ามาดูครับความเก่าของฝากระโปรงครับเดิมครับเห็นไหมครับ คุณภาพของฝากระโปรงเดิมเนี่ยดูดู ตะเข็บอ่อนครับด้านบนนี้ครับมา อันนี้คือส่วนหน้าสุดของตัวรถครับตะเข็บอ่อนเดิมทุกอย่างครับพลาสติกคำเตือนมอกทุกอย่างอยู่ครบฝาเดิมครับแต่แกะเพื่อเคสีพวกรายละเอียดพวกสะเก็ดหินพวกริ้วรอยอ่ะส่วนใหญ่นะครับถ้า ฝากระโปรงเนี่ยถ้ามีชนมีอะไรมาเนี่ยตัวนี้เปลี่ยนใหม่ ส่วนใหญ่เปลี่ยนใหม่นะแต่อันนี้ฝาเดิมการันตีได้เลยฝาเดิมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีครับให้แรงม้ามาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแรงม้าก็เหลือๆเลยนะ สองจุดศูนย์ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแรงม้าก็ใช้งานได้จริงครับ บางคนก็บอกว่าถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับห่วงว่าจะกินน้ำมันบางคนก็กลัวว่า สองจุดศูนย์ เครื่องมันจะเล็กไปหรือเปล่าแต่เท่าที่บอยได้ลองเทสดูนะครับตัว สองจุดศูนย์ เนี่ย วิ่งในเมืองนะครับวิ่งในเมืองนะครับก็อัตราน้ำมันก็ไม่ได้กินอะไรมากมายนะครับเมื่อมาเทียบกับตัว สองจุดสี่ แล้วเนี่ยพอ สองจุดสี่ ปุ๊บเนี่ยพอในเมืองเขาเนี่ยก็จะกินกว่านิดหน่อยนะครับแต่พอวิ่งต่างจังหวัดแล้วเนี่ยโอเคอัตราค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันเนี่ยถือว่าไม่เยอะครับใช้งานได้ดีครับตัวเครื่องยนต์ครับดูครับดูภาพเครื่องยนต์กันเลยมา เห็นไหมครับว่าความสวยงามของเครื่องยนต์ครับยังสวยงามสมบูรณ์อยู่ทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้เนี่ย ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะรถประมาณสิบปีนะครับรถสิบปีสิบเอ็ดปีได้ความสวยขนาดนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับมา เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารครับว่า เฮ้ยรถมันใช้งานน้อยขนาดนี้ห้องโดยสารมันต้องสวยนะต้องไม่มีช้ำต้องไม่มีอะไรนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไปไปชมห้องโดยสารภายในกันครับเอาครับก็ไปดูเบาะไฟฟ้าฝั่งผู้โดยสารก่อนเลยครับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางครับทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับครับ ดูคุณภาพของหนังกันครับเห็นไหมครับว่า รถวิ่งน้อยๆเนี่ยหนังมันก็จะสวยงามขนาดนี้นี่เป็นหนังเดิมนะของเขาเลยไม่เคยมีการเปลี่ยนชิ้นเลยนะครับเห็นรอยเห็นไหมมันจะมีก็เนี่ยรอยยับนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ไม่มีรอยแบบฉีกหรือรอยแตกของหนังเลยครับถือว่าสวยงามมากครับมาเข้ามาในรถกันมา ขอสตาร์ทเครื่องก่อน โอเค แอร์เย็นๆก่อนนะ อ่ะพอได้เข้ามานั่งในรถแล้วปุ๊บเนี่ยเอ่อคลาสของเขาเนี่ยพอได้เข้ามานั่งปุ๊บรู้สึกเลยว่าเอ้ยมันมันเป็น high class นะรถนี้มันสำหรับคลาสของเอ่อผู้บริหารผู้นำใช้นะแต่ราคาตอนนี้โคตรว้าวเลยบอกให้ราคาจับต้องได้แม้กระทั่งพนักงานบริษัททั่วไปนะ ลูกค้าที่เงินเดือนอยู่ประมาณ หมื่นหกหมื่นเจ็ดอ่ะซื้อคันนี้ได้ละ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันหนึ่งหมื่นหกหมื่นเจ็ดเดี๋ยวค่อยไปฟังเรื่องราคากับยอดผ่อนกันหน้างานครับ คอนโซลด้านบนครับวัสดุเป็นหนังครับแดชบอร์ดทำด้วยหนังครับตัวนี้นะลองลงมาตัดด้วยลายไม้ครับ อ่ามองไปถึงแผงข้างประตูเลยครับตัวนี้มันจะเชื่อมต่อกันถึงแผงข้างประตูครับเห็นไหม เห็นไหมตัวแผงข้างประตูเนี่ยยังอยู่ที่แผงข้างประตูครับแผงข้างประตูเนี่ยมันก็จะเป็นข้างเนี่ยเป็นหนังนะ แล้วก็จะเป็นลายไม้ลายไม้ก็จะเชื่อมต่อไปถึงคอนโซลนี่เลยครับ แล้วก็มือจับเป็นสีเทาครับ พอจากคอนโซลมาปุ๊บก็มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างครับพวงมาลัยก็ยังเป็นลายไม้เช่นเดียวกันนะครับดีไซน์ของพวงมาลัยนะครับค่อนข้างจะกระชับมือนะครับเนี่ยจับกระชับมือมากไม่ว่าคุณจะจับตำแหน่งนี้จับตำแหน่งนี้ก็โอเคถือว่ากระชับมือครับ เป็น multifunction ครับพวงมาลัยได้เป็น multifunction ฝั่งขวามือเนี่ยก็เป็น multifunction ปรับเกี่ยวกับอุณหภูมิของแอร์ครับ แล้วก็จะมี cruise control ครับมากล้องจับภาพมาที่ cruise control ตรงนี้ มี cruise control นะครับได้ cruise control มาด้วยเห็นไหมครับ โอเคแล้วเราเป็นตัวแอร์แบ็กครับ สะดุดตาตรงนี้เลยมาเลขไมล์คุณเห็นไหม เลขไมล์แท้นะบอยรับประกันเลยนะรถปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง วิ่งไปแค่ เก้าหมื่นสองพัน โล เก้าหมื่นสองพัน โลรถ สิบ ปี ตีซะว่าสิบปีแล้วกันสิบปีวิ่งไป เก้าหมื่นสองพัน โลตกแล้วปีละไม่ถึง หนึ่งหมื่น โลนะครับ ปีละไม่ถึง หนึ่งหมื่น กิโลครับ นะตกแล้วประมาณปีละไม่ถึงหมื่นกิโลวันนึงวิ่งแทบจะไม่ได้วิ่งเลยมั้งนะค่าเฉลี่ยแล้วเดือนนึงก็ไม่ถึงพันกิโลอ่ะง่ายๆดีกว่าถ้าวิ่งแค่นี้เดือนนึงไม่ถึงพันกิโลถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ แล้วก็มาช่องแอร์ครับมา ช่องแอร์เนี่ยให้มาสี่ช่องช่องแอร์เนี่ยตำแหน่งของช่องแอร์เนี่ยโอ้ลมออกมาแรงมาก นะครับช่องแอร์ให้มาสี่ช่องสี่ช่องได้ด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นตัวเล่น เอ่อ ซี ดี Audio นะครับ แล้วก็ เอ็ม พี สาม นะครับเล่นได้นะ Audio เอ็ม พี สาม นะครับมาถึงตรงแอร์ครับแอร์เป็น Dual Zone ครับถ้ากดเป็น Dual Zone เวลาปรับปุ๊บก็จะลดอุณหภูมิปรับอุณหภูมิพร้อมกันแต่ถ้ากดปุ่มตัวนี้เข้าไปปุ๊บต่างคนต่างปรับครับอ่าสองข้างต่างคนต่างปรับก็เลือกเอาครับอุณหภูมิจะเย็นจะร้อนจะหนาวก็ต่างคนต่างเลือกได้แต่ถ้ากด หมด sync นี้ออกไปปุ๊บก็จะปรับเห็นไหมครับ อ่า และตัวนี้ครับ เป็นม่านหลังไฟฟ้าครับกล้องจับภาพไปที่ด้านหลังครับ อ่ะมากดเป็นม่านหลังไฟฟ้า นะครับ ตัวนี้เป็นม่านหลังไฟฟ้า ถือว่าใช้งานได้ดีครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ มาที่ นี่ครับ ช่องใส่เมื่อก่อนเนี่ยเขาว่ากันว่ามันคือที่เขี่ยบุหรี่นะ แต่สมัยนี้ไม่มีใครก็ดูดบุหรี่ในรถกันแล้วล่ะนะครับ ดูดบุหรี่ในรถมันทำให้รถเหม็นนะครับ ใครไม่ค่อยมีใครถึงจะดูดก็เปิดกระจกอ่ะไม่มีใครเขี่ยบุหรี่ในรถแล้วล่ะ แล้วตัวนี้เป็นที่จุดบุหรี่ครับ แล้วก็ใช้เป็น power outlet ได้ครับ เนี่ยที่จุดบุหรี่ใช้เป็น power outlet ได้ ถือว่าสวยงามครับ แล้วมาที่ครับ อ่ะ ที่ใส่แก้วน้ำครับ ช่องวางแก้วน้ำได้มาสองตำแหน่งตรงนี้ครับ เกียร์เป็นเกียร์หยักครับ เกียร์เป็นเกียร์หยักก็มี step ตั้งแต่ แอล สอง แล้วก็ ดี สาม นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เบรกมืออยู่ตรงนี้ นี่เบรกมืออยู่ตรงนี้เห็นไหมเอาเท้าเหยียบๆเนี่ย ตรงเนี้ย อ่ะ ตรงนี้ครับคือเบรกมือนะ อ่า ตรงนี้คือเบรกมือครับ แล้วก็ ช่อง power outlet ให้มาอีก แล้วก็ใช้สำหรับที่ใส่ของด้วย power outlet ครับ แล้วช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ครับ ที่เท้าแขนตรงนี้นะครับทำด้วยวัสดุเป็นหนังครับ ก็สามารถ เปิดนะครับ เปิด เปิดได้เนี่ย ครับ ก็มี มีสองช่องนะครับ มีสองช่อง อ่าเห็นไหมตรงนี้ที่ใส่ของ แล้วก็จะเปิดอีกช่องหนึ่งนี่ที่เก็บของครับ เบาะ ค่อนข้างนุ่มสบายนะ โอเคเลยครับ ค่อนข้างนุ่มสบายเลย ส่วนลิ้นชักใส่ของด้านหน้าเนี่ยก็ จะมีเนี่ยเกี่ยวครับ เกี่ยวคู่มือการใช้งานนะครับ เอกสารตัวรถนะครับ สมุด คู่มือ นี่ครับ คู่มือการรับประกันคุณภาพก็ยังอยู่นะ เอกสารค่อนข้างจะครบครับ กุญแจได้สองดอกครบเลยนะครับ ด้านบนครับเพดานเนี่ย ม่านบังแดด เห็นไหมครับ เวลาเปิดปุ๊บมีไฟส่องให้นะครับ ตัวนี้ใส่มีกระจกให้ด้วยครับ อ่าเช่นเดียวกันครับ ทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับครับ อุปกรณ์ค่อนข้างจะใช้งานได้ตามปกติเลยนะ ครบทุกอย่างเลยนะ สวยสมบูรณ์ด้วย ใช้ได้ดีแล้ว แล้วก็ที่ใส่แว่นครับ มา นี่ แล้วก็เป็นไฟ สำหรับส่องแผนที่ครับ ถือว่าใช้งานได้ดีครับ โอเคสำหรับด้านหน้าเนี่ย คุณภาพของ อุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลายไม้ของคอนโซลเนี่ยบอยให้ความสมบูรณ์อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียดเลย สวยงามมากจริงๆสำหรับรถอายุขนาดนี้แล้วได้คุณภาพของที่ดีขนาดนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ ใคร ได้ไปถือว่าสุดคุ้มเลยล่ะ เดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับว่า Camry นะลองลองนั่งตอนหลังกันดูบ้างนี่ลองมาเป็นผู้บริหารกันดูว่านั่งข้างหลังจะเป็นอย่างไรสะดวกสบายแค่ไหนไปชมกันครับไป อ่ะครับมาเรามาอยู่ในผู้โดยสารด้านหลังกันแล้วครับอ๋อสบายแน่นอนสะดวกสบายแล้ว ถือว่าใช้ได้เลยครับ มีแอร์หลังนี่มีแอร์หลังนี่เราไม่ต้องกังวลว่าแอร์ข้างหน้าจะมาไม่ถึงนะครับ มีแอร์หลังแล้วก็ legroom กับ headroom ในเหลือๆเลย เหมาะสำหรับคนตัวใหญ่ๆอย่างบอยเลยครับ บอยก็หนัก หนึ่งร้อยหกกิโลกรัมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ย ถือว่าตัวใหญ่นะ มีม่านครับเนี่ยฮะ มีม่านด้วยทั้งสองฝั่งครับมีม่านทั้งสองฝั่งนะถือว่าใช้ได้ครับที่นั่งสะดวกสบายครับหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสามที่นั่งตัวใหญ่ๆอย่างบอยก็พอนั่งได้สามคนนั่งได้สบายครับและนี่มาที่วางแก้ว เห็นไหมครับได้ที่วางแก้วและที่เท้าแขนมาด้วยกาแฟกาแฟวางตรงนี้เดินทางไกลๆก็สะดวกสบายครับ ถือว่าตอบสนองความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยเช่นกันครับนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดูครับว่ารถอายุขนาดนี้สิบปี ช่วงลงช่วงล่างจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่เรื่องคุณภาพของภายในบอยให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะใช้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะหาว่ารถมือสองอะไรคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อยาก ดูชัดๆทดลองขับ add ไลน์หาบอยตาม คิว อาร์ Code ที่บอยให้ไว้ตอนต้นนะครับโอเคครับไปไปลองขับกันครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับเจ้า TOYOTA CAMRY คันนี้กันดู เดี๋ยวลองออกตัวกันก่อน ถือว่าเงียบนะถือว่านิ่งนิ่งแล้วก็เงียบ โอเคใช้ได้นะ โอเคครับนะเดี๋ยวไปลองขับกัน โอเคครับนิ่งนิ่งเงียบสมสมกับเป็น Camry ของเขานะครับสมกับได้คลาสของเขานะครับถือว่านิ่งและเงียบ การขับสมรรถนะในการขับทัศนวิสัยในการมองนะครับมองเต็มจอเลยสองตาเนี่ย โอเคครับถือว่าใช้ได้เลยช่วงล่างไม่มีเสียงดังเลยครับช่วงล่างคุณภาพสมบูรณ์เลยนะครับพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวจะลองดูการเข้าโค้งแล้วก็อัตราการเร่งกันนะครับ อ่านี่อันนี้การเร่งนะ ถือว่าใช้ได้นะ นี่เราต้องยกคันเร่งแล้วใช่ไหม อ่ะ การเข้าโค้งถือว่าใช้ได้ครับแต่เสียดายเบรกมืออยู่ที่เท้าถ้าอยู่นี้จะดึงหมุนเข้าไปซะหน่อย
จะดิฟเลยเหรอพี่
ใช้ได้ครับจิกโค้งอยู่เลยเนี่ยนี่ไปเข้าโค้งความเร็วที่หกสิบนะโค้งตัวยูเลยนะ เฮ้ยถือว่าใช้ได้ครับโอเคแคมรี่แต่ชีวิตประจำวันคนไม่ได้ขับแบบนี้ก็หรอกครับก็คืออันนี้คือการ test drive ครับจะลองว่าเวลาเราเข้าโค้งแล้วแล้วเนี่ยมันมีโอกาสในการหลุดโค้งไหมความมั่นใจในการเข้าโค้งมีอยู่ในระดับไหนถือว่าคันนี้ทำได้ดีครับ โอเคครับใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปฟังเกี่ยวกับเรื่องราคาค่างวดแล้วก็ยอดผ่อนของคันนี้กันครับว่าใครที่จะเป็นเจ้าของคันนี้ได้บอกไว้ก่อนเลยว่าแค่พนักงานบริษัทเงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับโอเคครับเราไปชมกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้ครับอยากฟังราคากันแล้วใช่ไหมครับอ่ะเรามาทวนกันอีกทีนึงสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง ครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ G นะครับใครสนใจคันนี้นี่ครับ คิว อาร์ Code บอยอยู่นี้ครับ add ไลน์หาบอยนะครับขอรูปภาพรายละเอียดและอัลบั้มเต็มและแม้กระทั่งการปรึกษาในการออกรถครับ add ไลน์หาบอยตรง คิว อาร์ Code นี่เลยครับ add ไลน์เข้ามาก่อนแล้วมาคุยกันครับอ่ะสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้ครับบอยขายท่านผู้ชมเพียง ส สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับสำหรับราคา สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยผ่อนง่ายๆครับผ่อนเพียงเดือนละเริ่มต้นนะ เจ็ดพันห้าร้อยสิบแปด บาทครับ เจ็ดพันห้าร้อยสิบแปด บาทสำหรับการเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับใครสนใจก็ add ไลน์เข้ามาหาบอยทักเข้ามาเข้ามาคุยกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้บอยพาท่านผู้ชมชมทุกซอกทุกมุมเรียบร้อยแล้วทดลองขับแล้วใครอยากเห็นตัวจริงทดลองขับตัวจริงรีบเข้ามาหาบอยเลยครับท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้นะครับได้เห็นก่อนใครเลยครับสำหรับวันนี้บอยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.